ใส่เบ็ดเหยื่อปูครับมื้อนี้ สิได้จักโตมาเบิ่งกัน โตแรกแหกหมานครับ บ่ใหญ่ปานใด โตที่สองนี่ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ พอได้ป่นนี่แหละ
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียง เก็บดอกไม้ร่วมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ ใส่บาตรร่วมขัน
โอ้ ตัวนี้ไซส์โลเด้อครับ
ชาตินี้เราสอง
ใหญ่เติบ ดิ้นบ่แฮงปานใดกินเลิกเลิก
จึงต้องโศกสัน รักกันชอบกัน
พอดีสามโตสามแต้มครับมื้อนี้
ไม่ได้กัน บุญเรานั้นไม่มี
หมานอยู่ดอกเนาะครับเนาะ